วัสดีครับ ผมกิติชัยนะครับ จากช่อง Kittichai the Great วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเครื่องล้างจานที่ผมซื้อมาเมื่อประมาณ2ปีครึ่งนะครับ ผมจะมาบอกคุณว่ามันคุ้มไหมที่ซื้อมาแล้วชีวิตผมเปลี่ยนเป็นยังไง และอะไรมันพังไปแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวันที่ผมซื้อให้เนาะใน Shopee ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยได้รู้ว่าผมพูดจริงนะฮะ ซื้อมาแล้ว2ปีครึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะบอกก่อนเนาะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะฟังก์ชันของมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าใช้มาแล้ว2ปีครึ่งนี่มีอะไรเปลี่ยนไป แล้วก็มีอะไรพังบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลย นี่นะครับคือเครื่องล้างจานนะ หน้าตาของเครื่องล้างจาน ข้างในมีจานสกปรกที่ ผมใส่ไว้อยู่นะครับ ซึ่งยังไม่ล้างเนาะ เปิดให้ดูนะฮะ นี่ มันก็จะมีถ้วย มีจานนะครับ มันจะเห็นว่า เครื่องนี้มัน มี ใบพัดนี่อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่ง คุณจะเห็นว่าจานอันนี้นะครับ เป็นจาน 27 เส้นผ่าศูนย์กลาง 27 เซนติเมตรนะครับ ถ้าคุณเอาวางไว้ตรงกลางเงี้ย สมมติเปลี่ยนที่กับจานอื่นเนาะ สมมติเอาจานนี้มาไว้นี่ ไว้ข้างหลัง แล้วจาน 27 เซน วางไว้ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นนะครับว่ามันชนกับ ใบพัดเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถทำงานได้ แต่ว่าคุณสามารถวางมันไว้ ที่ขอบได้ครับ อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะ นี่นะฮะ วาง ไว้ที่ขอบ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ใบพัดจะไม่โดนรบกวนนะฮะ สามารถหมุนได้ และสามารถล้างจานได้ปกตินะครับ อันนี้เป็น หนึ่งในข้อเสียครับของเครื่องนี้ซึ่งมีขนาดเล็กเนาะ คราวนี้เรามาดูชั้นบนนะครับ คุณจะเห็นว่ามันตื้นเนาะ มันจะสามารถใส่แก้วได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ สามารถใส่แก้วนี้ได้ แล้วก็ใส่แก้วที่เป็นมักนี้ได้นะครับ ก็จะทุลักทุเลหน่อยเนาะ ใส่ได้ ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปได้นะครับ ดูนะ เนี่ย แต่ถ้าแก้วที่มันสูงกว่านี้ คุณจะไม่สามารถใส่ได้นะครับ ถ้าแก้วคุณอันสูงกว่านี้นะครับ ที่สูงกว่ามักเนี่ย จะไม่สามารถใส่ได้นะ ก็นี่คือข้อเสียนะครับ ถ้าคุณมีแก้วไวน์คุณก็ต้องเอาไว้ข้างล่างนะครับ ซึ่งนี่ก็ พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็นี่นะครับคือที่ใส่ ผงล้างจานนะครับ ซึ่ง คุณสามารถใช้พวกแบบเป็นผง ฟินิช หรือแบบเป็นก้อนได้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นที่ใส่ เขาเรียกว่าน้ำยาแวววาวนะครับ ซึ่งที่เราต้องใส่น้ำยาแวววาวนี้จะทำให้จานมันสามารถแห้งได้ง่ายขึ้นนะครับ คุณก็แค่หมุนนี่ แล้วก็ เอาน้ำยาแวววาวนี่ เทลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา อันนี้คือไม่ต้องทำทุกครั้งนะครับ แต่ว่าการใส่ผงล้างจานนี่คุณต้องทำทุกครั้งนะครับ นี่ ใส่ไป แล้วก็ปิด เครื่องนะครับ มาผมจะอธิบายโหมดทั้งหลายนะฮะ อันนี้คือปุ่มเปิดนะครับ โหมด rinse นี่ก็คือ เปิดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ใช้เวลาแค่ 15 นาที โหมด Quick นี่ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ เป็นการ ล้างอย่างรวดเร็ว แล้วไม่มีการอบนะครับ ใช้อุณหภูมิแค่ประมาณ 40 องศานะฮะ อุณหภูมิน้ำ ไม่แนะนำให้ใช้โหมดนี้นะครับ เพราะว่าการล้างที่ไม่ได้ใช้อุณหภูมิถึง 65 องศา มันไม่ฆ่าเชื้อนะครับ โหมด Glass Care นี่เป็นโหมด ล้างแก้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะ โหมดเนี้ย ก็ไว้ล้างแก้วนะฮะ แล้วก็โหมด Eco โหมดนี้จะใช้เวลานานที่สุดนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า แต่ว่าจะใช้แค่ 3 น้ำนะครับ แล้วก็จะประหยัดไฟประหยัดน้ำแล้วนะ เพราะมันใช้แค่ 3 น้ำ แล้วก็ต่อไปเป็นโหมด normal นะครับ ใช้ 5 น้ำนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งมั้งเกือบ 3 ชั่วโมงได้นะฮะ โหมด normal ใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิ 65 องศานะครับ ในการล้าง แล้วก็ intensive นี่ก็คล้ายๆ normal นะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ว่าใช้น้ำร้อนกว่ากัน 5 องศานะครับ ก็คือ 70 องศาในการล้าง แล้วก็ถัดจากนั่นก็คือจะเป็นไฟ status นะฮะ wash นี่ก็คือถ้ามันกำลังล้างจานอยู่มันจะขึ้นไฟตรงนี้นะครับ ส่วน dry ก็ถ้ามันกำลังอบจานอยู่จะขึ้นนะครับ ส่วนสัญลักษณ์นี่ไฟนี้จะขึ้นเมื่อคุณไม่ได้ใส่เกลือนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายรูปดวงอาทิตย์นี้ก็คือ ถ้ามันขึ้นมาแสดงว่าน้ำยาแวววาวหมดนะครับ ให้คุณใส่ลงไป ถ้าคุณกดสตาร์ทเครื่องก็จะเริ่มนะครับ ซึ่ง เครื่องก็จะปล่อยน้ำออกก่อนนะฮะ ก็จะปั๊มน้ำออกก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาน้ำสะอาดใส่1รอบนะครับ แล้วจากนั้นค่อยใส่น้ำที่มีน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ อันนี้ผมก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับ ว่าตอนที่ล้างเสร็จเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ นี่นะฮะ เปิดออกมา ก็จะเห็นว่าถ้วยจานก็สะอาดนะครับ นะ นี่แต่ว่าถ้าเป็นหม้อแบบนี้ก็จะมีคราบนิดนึงนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ มักจะเป็นคราบที่หม้อนี้หม้อเดียวนะครับ อย่างอื่นก็จะ สะอาดโอเคนะฮะ นี่นะครับ ถ้วยนะฮะอันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับนี่คือถ่ายตอนที่มันเพิ่งเสร็จ โอเค สิ่งหนึ่งที่ผมลืมบอกไปในตอนแรกนะครับก็คือเดี๋ยวผมขอเอาถ้วยจานออกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกนี่คือหลังจากเอาถ้วยจานออกแล้วนะครับนี่คือ เครื่องเปล่าๆ อันนี้เมื่อกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับคือมันจะมีที่ใส่เกลือสำหรับเครื่องล้างจานนะครับซึ่งสามารถหมุนตรงนี้ออกแล้วใส่เกลือสำหรับเครื่องล้างจานได้นะครับ นี่นะฮะ เอาไว้ใส่เกลือสำหรับเครื่องล้างจานเท่านั้นนะครับลงไป ซึ่งเกลือนี้จะช่วยปรับสภาพน้ำนะฮะไม่ให้น้ำมันกระด้างเกินไปนะ ถ้าน้ำกระด้างเกินไปมันจะล้างจานไม่สะอาดนะครับก็เลยมีช่องนี้นะ แล้วก็จะมีตัวที่กรองนะฮะซึ่งคุณต้องเอาออกมาทำความสะอาดเนาะ ซึ่งคุณก็หมุนนี่ออกมาได้เลย แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะครับ แต่นี่มันก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะฮะ ก็เก็บไว้ที่เดิมนะ เขาแนะนำว่าให้ล้าง ที่กรองเนี่ยทุกครั้งนะครับ แต่ว่า ผมส่วนมากอาทิตย์หนึ่งล้างครั้งหนึ่งนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับสิ่งที่ยังไม่ได้บอกเนาะ นี่เป็นเครื่องเปล่าๆนะฮะ ปัญหาของผมที่เจอหลังจากการใช้มา2 ปีนะครับก็คือ ท่อที่น้ำออกนะครับมันพังนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องนี้มันตั้งนอกบ้านนะครับแล้วคราวนี้มันโดนแดดมันทำให้ท่อน้ำทิ้งอ่ะมันกรอบ พอมันกรอบแล้วมันก็รั่วแล้วมันก็แตกแล้วมันก็ พังไปหมดเลยนะครับทำให้เวลาที่ผม ล้างจานเนี่ยมันน้ำจะนองพื้นนะครับ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณนะครับถ้าวางไว้ข้างนอกสำหรับแบบผมนะครับแต่ว่าถ้าคนไหนที่วางเครื่องล้างจานไว้ในบ้านแล้วมันไม่โดนแดดนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหานะ แต่นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าใครเคยใช้เครื่องนี้ก็ช่วยรบกวนบอกมาด้วยนะครับว่ามีปัญหานี้หรือเปล่าผมมีปัญหานี้ผมก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับก็ใช้ไปต่อเรื่อยๆโดยเวลาล้างจานเนี่ยก็น้ำก็จะออกมาเจิ่งนองอย่างที่เห็นแต่ก็ใช้ต่อไปนะครับผมพยายามจะซ่อมมันอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่สามารถไขน็อตที่อยู่หลังเครื่องนี้ออกมาได้เพราะว่ามันแน่นมากเลยนะครับ ก็ไขไม่ได้ก็เลย ปล่อยเลยตามเลยนะฮะถ้าถามว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มค่าเงินที่ซื้อมาไหมครับคำตอบก็คือคุ้มค่ามากๆนะครับจริงอยู่ครับว่าในการล้างจานแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องใส่ผงล้างจานใช่ไหมซึ่งอาจจะเสียเงินจำนวนเล็กน้อยนะฮะต่อครั้งแต่ว่ามันประหยัดเวลาไปได้มากนะครับคือคุณไม่ต้องมานั่งล้างจานเองไม่ต้องมาทะเลาะกับแฟนของคุณว่าวันนี้ใครจะล้างจานนะครับนั่นคือเหตุผลที่ดีที่สุดนะ <laughs> ถึงมันจะใช้เวลานานแต่ว่าเวลา3ชั่วโมงที่มันล้างจานเนี่ยคือคุณเอาไปทำอย่างอื่นนะคุณไม่ได้มานั่งล้างจานนะก็เหมือนเวลาคุณซักผ้าใช่ไหมเวลาซักผ้านี่อาจจะใช้เวลา2ชั่วโมงก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าคุณโยนใส่เครื่องซักผ้าก็แค่โยนใส่มันก็เสร็จรอไปตากใช่ไหมครับอันนี้ก็การล้างจานก็เหมือนกันนะครับก็คือเทเศษอาหารออกเอาจานเข้าเครื่องล้างจานรอแหละจนมันเต็มพอมันเต็มแล้วก็เอาผงล้างจานใส่กดรันเครื่องอีก3ชั่วโมงก็เก็บจานนะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับผมว่าเครื่องล้างจานนะครับ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่น่าซื้อมากเลยนะครับรองจากเครื่องซักผ้า ผมว่าซื้อมาแล้วผมใช้คุ้มค่ามากเลยนะครับ เพราะว่าผมรันเครื่องนี้ทุกๆ2วันนะครับประมาณนั้น เพราะว่าผมอยู่กัน2คนเนาะก็ใช้ประมาณนั้นแหละถ้าถามผมว่าถ้าย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะซื้อเครื่องนี้ได้ผมจะทำอะไรผมขอบอกเลยครับว่าผมจะซื้อเครื่องที่มันใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นขนาด countertop ที่ใส่ได้ก็ไม่เยอะเนาะใส่จานได้ก็เยอะอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่คุณเห็นนะครับมันไม่สามารถใส่จานใหญ่ๆ27เซนจานสเต็กนั้นได้นะฮะ ถ้าผมซื้อเครื่องใหญ่กว่านี้เครื่องล้างจานที่มันเป็นเครื่องล้างจานจริงๆนะฮะเครื่องล้างจานตั้งพื้นจริงๆมันจะใส่พวกนี้ได้แล้วก็สามารถใส่แก้วที่มันใหญ่กว่านี้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเสียดายนะผมคิดมาผม คือตั้งแต่ผมมีเครื่องล้างจานเครื่องนี้มาผมก็คิดมาตลอดว่าผมควรจะซื้อเครื่องใหญ่แต่ก็มันก็ไม่ทันแล้วนะครับซื้อเครื่องนี้มาแล้ว แต่ซื้อมาเนี่ยคือผมใช้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมก็อยากซื้อเครื่องใหญ่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันท่อน้ำทิ้งมันพังนะฮะก็นั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะผมก็ใช้ไปตามยถากรรมนะฮะถ้าวันไหนมันพังผมก็จะซื้อเครื่องใหญ่นะผมบอกไว้ก่อนเลยผมหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็จบไปก่อนแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชม